ไม่เกิน 4-5 คำต่อไปนี้ 1มนุษย์โลกกับศาสนานะครับ มนุษย์จะไม่เอาศาสนาอยู่ 60% ลงมานะครับ แล้วก็กลุ่มพระคัมภีร์กลุ่มสอนศาสนา แล้วก็มนุษย์ ที่วันวนอยู่ในศาสนาเนี่ยประมาณ 40% นะฮะ ตัดไปเป็นมนุษย์ที่ใช้ พระคัมภีร์ กับการสั่งสอนเนี่ยประมาณสัก เอาที่เหลือสัก 2% ได้ไหมครับ 1% ได้ไหมครับเอา 1% แล้วกัน ที่จะเอาคน 40% ที่เหลือเนี่ยให้อยู่ เท่าที่ดูเนี่ยรู้สึกจะโยงกัน ยังไงมันจะทะเลาะกันเพราะว่าศาสนา <laughs> ก็ทิ่มแทงกันนะครับผู้สอนศาสนาเป็นอย่างนั้นพยายามจะดึงลูกค้ากลับคืนมา ไม่รู้ โจมตีแล้วก็ดึงเอากลับเขาไม่มาหรอกครับว่าใครก็ได้ไม่มีทางมา แต่ดึงไงก็ไม่มาครับ นะ ทำให้เขาได้ สดับสติปัญญา พัฒนาจิตใจมากยิ่งขึ้นก็ดีเหมือนกันนะครับนักสอนศาสนาบัฟกันเบรกกันก็ดีเหมือนกัน <laughs> เหมือนกับนักมวยต่อยกันกลางเวทีไงคนอยู่ในรอบๆเวทีก็เลือกข้างทีนี้เห็นได้ยังครับ เห็นได้ยัง <laughs> มองออกนะครับมองออกนะครับ <laughs> เอาละฝากเอาไว้ให้คิดก็นักสอนศาสนาทั้งหมดทุกๆศาสนาในโลกนะครับเดี๋ยวว่านี่ ถ้าจะ ศาสนาใหญ่ๆในโลกก็แล้วกันมีศาสนาบางท่านก็ เดาเองก็แล้วกัน ทางผมเองไม่ต้องเดา นะครับ บางที